สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ครูโจจะมาสอนวิชาศิลปะนะครับ ในเรื่องวิวัฒนาการของประติมากรรมในประเทศไทยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ วิวัฒนาการของประติมากรรมในประเทศไทย หนึ่ง ประติมากรรมไทยแบบประเพณี จะเป็นการสร้างสรรค์สืบทอดต่อๆกันมาตามยุคตามสมัยต่างๆนะครับ จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา พระมหากษัตริย์ เรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อนะครับ จะแบ่งได้สองประเภทนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง ประติมากรรมรูปร่างจากคน หนึ่งจุดสอง ประติมากรรมตกแต่งนะครับ นี่ดูตัวอย่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกสถาปัตย์นะครับ ประติมากรรมรูปร่างจากคน ก็จะแสดงออกมาในเป็นรูปพวกพระพุทธรูป เทวดานางฟ้ายักษ์นะครับ ตามความเชื่อนะครับทำด้วยวัสดุแตกต่างกันไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานไม้นะครับ การแกะสลักไม้ อันนี้จะเป็นทองสำริดนะครับ เป็นโลหะก็จะมีความทนมากกว่าไม้ อันนี้ก็เป็นงานปูนปั้นครับ ประติมากรรมตกแต่งก็จะอยู่ในพวกสถาปัตยกรรมของไทยนะครับ เช่นพวกโบสถ์ วิหาร ปราสาท ราชวังนะครับ ภาพนี้ก็จะเป็นลายหน้าบันนะครับ พระอุโบสถวัดสุทัศน์วรารามนะครับ กรุงเทพมหานคร อันนี้จะเป็นคันทวยนะครับ คันทวยก็จะมีหลายแบบนะครับ แล้วแต่ช่างแล้วแต่ยุคสมัย หน้าที่คันทวยก็จะเป็นแบกรับน้ำหนักระหว่างชายคากับเสานะครับ วิวัฒนาการของประติมากรรมในประเทศไทยแบบที่สองนะครับ ก็จะเป็นประติมากรรมไทยแบบร่วมสมัยนะครับ ก็จะเป็นผลงานที่ได้รับอิทธิพลจากอารยธรรมและความเจริญแบบตะวันตกนะครับ เข้ามาสู่ในประเทศไทย ก็จะทำให้เกิดการสร้างสรรค์งานใหม่ๆขึ้นมานะครับ เช่นพวกอนุสาวรีย์นะครับ อาคารต่างๆอย่างเงี้ยนะครับ ประติมากรรม แบบร่วมสมัย อันนี้ก็จะเป็น นักเรียนลองดูสิครับเป็นรูปอะไร อ๋อ พระบรมราชานุสาวรีย์นะครับ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ หรือว่าพระบรมรูปทรงม้าจะอยู่ที่เขตดุสิต กรุงเทพมหานครครับ อันนี้ก็จะเป็น ร่วมสมัยเหมือนกันครับ ชื่องานโลกุตระ ชลูดนิ่มเสมอเป็นคนสร้างนะครับวัสดุก็ทำจากไฟเบอร์กลาส ตั้งอยู่ที่ศูนย์ ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับกรุงเทพมหานคร มาดูคำถามนะครับนักเรียนลองดูภาพนี้ ว่าเป็นประติมากรรมที่มีวิวัฒนาการตรงกับข้อใดนะครับ ข้อกประติมากรรมรูปร่างจากคน ข้อขอประติมากรรมตกแต่ง นักเรียนลองตอบดูนะครับ ว่าตรงกับครูไหม อันนี้เป็นประติมากรรมขอไข่นะครับประติมากรรมตกแต่ง มาดูภาพนี้ ว่าเป็นประติมากรรม ตรงกับวิวัฒนาการตรงกับข้อใดนะครับ ข้อกประติมากรรมรูปร่างจากคน ข้อขอประติมากรรมตกแต่งนักเรียนลองตอบดูนะครับ อ่าเก่งมากครับกอไก่ประติมากรรมรูปร่างจากคน ภาพใด คือภาพคันทวยนะครับนักเรียนลองดู ภาพนี้ใช่หรือเปล่า ขอไก่ขอไข่ใช่ไหม ภาพนี้ใช่หรือเปล่าครับนักเรียนลองดู ลองตอบดูนะครับลองตอบ อ่าขอไข่นะครับคันทวย ลักษณะคันทวยเห็นไหมครับจะแบกรับน้ำหนัก ชายคากับเสานะครับ นี่เป็นช่อฟ้าครับ นี่หางหงส์นะครับ คล้ายๆกัน อ่าสำหรับ วันนี้ก็ ขอจบแค่นี้นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ